วันนี้เดี๋ยวเรามาดูการ เปิดแปลงให้อากาศ วันที่1หลังจากตัดใยกันนะครับ ช่วงเช้าผมเปิดไปรอบนึงแล้วแหละ เปิดได้แค่ 5 นาที แล้วก็พอดี พายุลงนะครับ ผมก็เลยรีบปิดไว้เพราะว่า ด้านบนเนี่ยเป็นสแลนแล้วทีเนี้ยพอฝนตกลงมา น้ำหยดนะครับ ก็เลยต้องรีบคลุมไว้ก่อน แล้วก็มาเปิดอีกรอบนึง เดี๋ยวเรามาดูเส้นใยเห็ดกันนะครับว่าวันนี้เดินดีสักเท่าไหร่กันนะครับ อันนี้เป็น ผมทำไว้2แปลงนะ แปลงนี้จะเป็นขนาดประมาณกว้างเมตรหนึ่งนะครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่งตรงนู้นอ่ะประมาณ เมตร10เซนได้เมตร10เซนกว่าๆนะครับ แล้วก็ลองตั้งกระโจมสูงกับต่ำไว้ดูนะครับว่า จะได้ประมาณไหน อันนี้ก็เส้นใยวันที่1ก็หลังจากตัดใยไปนะครับ ก็ ผมถือว่าโอเคนะ วัสดุก็ เอามือจับดูนะครับ ไม่แห้งนะครับ ใช้ได้เลยเนาะ เชื้อมาจากคาวบอยออร์แกนิกฟาร์มนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ผมลองใช้มาหลายรอบแล้วแหละนะครับ ก็ สังเกตดูว่า เชื้อของเจ้านี้เนี่ย จะไม่เดินบนวัสดุเพาะจะไม่เป็นใยฟูสักเท่าไหร่นะครับ จะเดินลงข้างล่างมากกว่า นะ ก็จะเห็นเป็นแค่ประมาณ ไรๆประมาณนี้นะครับ ก็มีขึ้นมาให้เห็นบ้างนะครับ แต่ว่า ในกล้องเนี่ยจะชัดไม่ชัด เนาะก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้หลังจากตัดใยฉีดให้ยุบไปเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เปิดให้อากาศสักประมาณ 20 นาที นี่นะครับ ก็เห็นอยู่ทั่วแปลงนะครับ เห็นอยู่ทั่วแปลง เส้นใยก็มีกันทั่วแปลงเลย เมื่อวานยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะเห็นเป็นเริ่มจะเป็นกลุ่มชัดแล้วนะครับ หลังจากตัดใยไป ด้านข้างก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก เล้าหนึ่ง อันนี้ผมก็พรางแสงไว้นะครับ เนี่ยพรางแสงไว้ 3 วันแรกเนี่ยผมจะใช้เพียงผ้าใบสีฟ้าในการคลุม เพราะว่า ต้องการให้เห็ดจับเม็ดไวนะครับ หลังจาก 3 วันไปแล้วเนี่ยถ้าเห็น เห็ดเริ่มจับเม็ดเนี่ยผมจะ เอาสแลนสีดำนะครับสแลนสีดำแบบเนี้ยมาคลุมหลังผ้าใบอีกรอบนึงเพื่อพรางแสงให้ไม่ให้เห็ดโตไวนะครับแล้วก็ ไม่ให้หัวมันบางแล้วก็ดำนะครับ แล้วก็พยายามดูแลเรื่องอุณหภูมิอะไรให้ดีนะแล้วก็ความชื้นในโรงเรือนนะครับอย่าให้วัสดุแห้งเกินไป แล้วก็อย่าให้ชื้นเกินไป เปียกไว้ดีกว่าแห้งนะครับวัสดุเปียกไว้ดีกว่าแห้งกากมันเนี่ย เขาจะค่อนข้างชื้น ง่ายแต่แห้งไวนะครับเพราะว่าความร้อนเขาเยอะ ถ้าถูกน้ำเนี่ยเขาจะปล่อยความร้อนออกมานะครับ หลายคนก็กลัวรดน้ำแล้วแฉะเกินไปก็ กากมันไม่มีปัญหานะอันนี้ผมเพาะเป็นแบบกองเตี้ยแบบเพาะซ้ำที่เดิมได้ก็เพราะว่า พื้นที่เรามีจำกัดนะครับพื้นที่เรามีจำกัดเราก็เลย ปูผ้ายางนะครับสำหรับ ถ้าใครมีพื้นที่เยอะทำเป็นกองเตี้ยก็ได้นะครับแต่ว่ากองเตี้ยเนี่ยมันจะเพาะซ้ำที่เดิมไม่ได้นะครับ อีกแปลงนี้นะครับก็ เส้นใยเดินเหมือนกันเดินดีเหมือนกัน ต้องจ่อลงไปนะครับจะเห็นเพราะว่า นี่นะครับ เชื้อจากคาวบอยออร์แกนิกฟาร์มเชียงใหม่นะครับ ของเจ้าอื่นผมยังไม่ได้ลองใช้ ผมก็ใช้กากดินเนี่ยอันนี้หน้านี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ ผมก็ใช้เนี่ยประมาณความหนาประมาณ2ข้อนิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ เอานิ้วจิ้มลงไปประมาณ2นิ้วครึ่งเราจะทำที่ไหนเราก็ดูด้วยว่าอุณหภูมิของเราร้อนมากมากไหมหรือว่าเย็นมากไหมถ้าที่ไหนอุณหภูมิเย็นมากก็ใส่ กากมันเนี่ยค่อนข้างหนาหน่อย ถ้า บริเวณบ้านเรามันร้อนเนี่ยก็อย่าไปใส่หนามากนะครับ อันนี้กากมันอันนี้ผม หมักด้วย EM แล้วก็กากน้ำตาลนะครับ เท่านั้นเอง ผมหมักไว้ประมาณ3 คืนนะครับ ปัญหาที่มาก็คือว่ามันจะมีราเขียวมาบ้างนะครับติดกับเปลือกมันหรือหัวมันสดๆก็ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเอายูเรียผสมน้ำแล้วก็ ฉีดจี้ลงไปนะครับ ก็จะช่วยได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงนะครับ ก็จะ มีเดินอยู่ทั่วนะครับ แต่ว่า ถ้ามองข้างบนมันก็จะไม่เห็นเส้นใยสักเท่าไหร่ ก็ต้องจี้ลงไปเหมือนที่ผมทำให้ดูนั่นแหละนะครับ ก็มีอยู่2โรงเนาะ เดี๋ยว ตอนเย็นนะครับ หลังจากนี้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะคลุมผ้าไว้เหมือนเดิม คลุมผ้าไว้เหมือนเดิมนะครับ ให้มิดชิด แล้วก็ จะมี ท่อ3นิ้วนะครับ3จุด หัวท้ายแล้วก็ด้านนี้นะครับ ผมทำเป็น ช่องให้อากาศเห็ดไว้นะครับ เพราะว่าเห็ดต้องการออกซิเจนในการจับดอกนะครับ แล้วก็ต้องการแสงด้วย ความชื้น ในวัสดุความชื้นในอากาศก็ต้องได้นะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะใกล้เวลาได้ปิดโรงเรือนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการปิดผ้าใบไว้เหมือนเดิมเนาะ ถ้าตอนกลางวันอุณหภูมิสูงมากหรือแดดจัดเนี่ย เราก็ต้องมาเปิดตรงกลางนะครับ ผมก็จะมาเปิดระบายอากาศด้านบนออก เพื่อไม่ให้ภายในโรงเรือนเนี่ยร้อนเกินไปนะครับ อากาศพอเหมาะสำหรับเห็ดคือประมาณไหน ก็คือประมาณแบบว่าเราเข้าไปแล้วเราหายใจไม่อึดอัดอ่ะ เหมือนเราเข้าไปในห้องแล้วเรารู้สึกสบายๆนั่นแหละเห็ดฟางชอบนะครับ ถ้าร้อนเกินไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหาหลายอย่างตามมานะครับ เดี๋ยวมาพูดให้ฟังเนาะ หลังอีกสักประมาณ2วันไม่เกิน3วัน ผมคาดว่า2แปลงนี้ก็เริ่มน่าจะจับ เม็ดเท่าเม็ดโฟมเล็กๆแล้ว หรือหัวไม้ขีดนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ